สงกรานต์นี้ถ้าใครเจ็บป่วยฉุกเฉิน สามารถเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ ตามนโยบาย UCEP เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่ได้นะคะ ภาครัฐมีความห่วงใยประชาชนค่ะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยก็สามารถใช้สิทธิ์ UCEP ได้ กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินระดับวิกฤตหากไม่รักษาทันที มีโอกาสเสียชีวิตสูง สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลได้ที่สถานพยาบาลทุกแห่งที่อยู่ใกล้โดยเร็วที่สุดค่ะ โดยให้สถานพยาบาลที่ให้การรักษาเบิกค่าใช้จ่ายจากสปสช.ตามอัตราที่กำหนด กรณีเจ็บป่วยที่ไม่ใช่ระดับฉุกเฉินวิกฤต หรือกรณีผู้มีสิทธิบัตรทองเดินทางไปต่างถิ่นแล้วมีความจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลก็สามารถเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลอื่นที่ไม่ได้ลงทะเบียนหน่วยบริการประจำและสถานพยาบาลที่ไม่ได้เข้าร่วมให้บริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้นะคะ แต่ขอให้ทุกคนเตรียมบัตรประชาชนให้พร้อม เพราะเป็นหลักฐานสำคัญในการเข้ารับบริการรักษาพยาบาลฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นเพื่อความสะดวก พร้อมทั้งศึกษาข้อมูลหน่วยบริการที่อยู่ในพื้นที่ระหว่างการเดินทางจนถึงจุดหมายปลายทางนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลในการเข้ารับการรักษาค่ะ ส่วนประชาชนที่ต้องกินยาประจำอย่างต่อเนื่องก็ควรเตรียมยาให้พร้อมสำหรับการเดินทาง สิ่งที่สำคัญจะต้องไม่ประมาท พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็มีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ